ประตูแห่งแสงดาวซิริอุส 2-7 กรกฎาคม ทุกๆปีในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม ประตูแห่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์จะเปิดขึ้นระหว่างโลกและดาวซิริอุส นำมาซึ่งการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ ประตูพลังงานนี้เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์โคจรมาพบกับดาวซิริอุสซึ่งตั้งอยู่ที่ 14 องศาของจักรราศีเขตร้อนของกลุ่มดาวปู ขณะที่ดวงอาทิตย์และดาวซิริอุสโคจรมาพบกัน เราทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานความถี่สูงนี้ และใช้มันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ ความพยายามในการเป็นผู้ประกอบการ นวัตกรรมทางเทคโนโลยี และเพิ่มสัญชาตญาณของเรา ดาวซิริอุสได้รับการเคารพนับถือจากวัฒนธรรมโบราณหลายแห่ง และถือเป็นดวงอาทิตย์ทางจิตวิญญาณของเรา ดวงอาทิตย์ของเราถือเป็นเส้นชีวิตของโลกใบนี้ ดวงอาทิตย์ถือพลังงานแห่งการเกิด ความอบอุ่น การดำรงชีวิต และแสงสว่าง ดวงอาทิตย์คือสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิต และดำรงอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนี้ ดาวซิริอุสซึ่งส่องสว่างกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 23 เท่า คือดวงอาทิตย์ทางจิตวิญญาณของเรา และมันช่วยกระตุ้นและเปลี่ยนเราไปสู่ระดับที่สูง ของการรับรู้ทางจิตวิญญาณ ถ้าดวงอาทิตย์ที่โลกของเราโคจรรอบให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรา ดาวซิริอุสซึ่งอยู่ไกลออกไปในส่วนลึกของกาแล็กซี่ของเรา ก็ให้ความอบอุ่นแก่จิตวิญญาณของเรา แม้ว่าดาวซิริอุสจะอยู่ไกลจากโลกของเรามาก แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของวัฒนธรรมโบราณหลายแห่งจากทั่วทุกมุมโลก ในอียิปต์โบราณ ดาวซิริอุสถือเป็นดาวของเทพีไอซิส ผู้ปกครองเหนือวัฏจักรแห่งความตายและการเกิดใหม่ และอานูบิส เทพเจ้าหัวสุนัขแจ็คคัน ผู้สามารถเดินระหว่างโลกแห่งวิญญาณ ในวัฒนธรรมของชามานิกโบราณเชื่อกันว่า ดาวซิริอุสเป็นประตูสู่เทพเจ้า และการเดินทางผ่านประตูแห่งดาวซิริอุสนั้นกล่าวกันว่านำมาซึ่งข้อความจากพระเจ้านอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าดาวซิริอุสเป็นประตูสู่สวรรค์ และเป็นที่ที่วิญญาณของเราต้องเดินทางผ่านเพื่อออกจากอาณาจักรนี้และเข้าสู่อาณาจักรถัดไป ดูเหมือนว่าสำหรับหลายวัฒนธรรมโบราณ ดาวซิริอุสสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และวัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราเดินทางผ่านโลกนี้และอื่นๆ ในโหราศาสตร์สมัยใหม่ซิเรียสยังถือการสั่นสะเทือนของอิสรภาพ พลังงานของมันสามารถช่วยให้เราปลดปล่อย ข้อจำกัด และรู้สึกถึงอิสระที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรา พลังงานแห่งอิสรภาพนี้ยังสามารถทำหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจ ช่วยให้เราออกไปที่นั่น และเปลี่ยนเป้าหมายและความฝันของเราให้เป็นจริง ดาวซิริอุสยังเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยน ที่มีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูง และความสามารถทางจิต ในขณะที่สตาร์ซิสจำนวนมาก รู้สึกเชื่อมโยงกับซิเรียสอยู่แล้ว ในช่วงเวลาของเกตเวย์นี้อาจง่ายต่อการรับข้อความจากสิ่งมีชีวิตของชาวซิเรียน หรืออาจจำชีวิตในอดีต หรือชีวิตคู่ขนานจากซิเรียสได้ พลังงานความถี่สูงทั้งหมดนี้ทำให้สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงเวลาที่มีศักยภาพสูงบนโลก ซึ่งเราสามารถเปิดและพัฒนาการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเรา รับข้อมูลจากพระเจ้า และค้นหาอิสรภาพใหม่ ภายในตัวเราและชีวิตของเรา เป็นช่วงเวลาที่เราอาจพบว่าตัวเองเปิดกว้างมากขึ้นในการเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตที่สูงส่ง และให้เกียรติวัฏจักรแห่งความตาย และการเกิดใหม่ของเราเอง และพวกเขาช่วยให้เราก้าวหน้าทางจิตวิญญาณได้อย่างไร เพื่อที่จะได้รับพลังงานแห่งจิตวิญญาณอันทรงพลังนี้ ในชีวิตของคุณเอง สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม จะเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิ เปิดใช้งานตาที่3และติดต่อกับไกด์หรือตัวเองที่สูงขึ้น เพื่อขอคำแนะนำ นอกจากนี้ยังเป็นเวลาที่เหมาะที่จะชำระล้างออร่า และทำงานเพื่อค้นหาอิสรภาพมากขึ้นในโครงการสร้างสรรค์ หรือโครงการผู้ประกอบการของคุณ หากคุณทำงานด้านเทคโนโลยี คุณอาจรู้สึกได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษ เกี่ยวกับนวัตกรรมใดๆ ที่คุณอาจกำลังทำอยู่ หรือคุณอาจได้รับแรงบันดาลใจอย่างกระทันหัน นี่คือวิธีอื่นๆอีก 2-3 วิธีที่คุณสามารถเข้าถึงพลังงานของ Sirius Gateway ในเดือนกรกฎาคมได้ เราขอให้ท่านได้รับพรจาก Sirius Gateway ด้วยรัก แสงและรัก มิชาเรไพรส์ จีดวันเนตแปลและเรียบเรียง